เป็นแฟนกันได้ไงเห็นบอกมาพบรักกันที่นี่
เห็นพี่เขาอยู่กับป้าหลอดตรงเนี้ยค่ะ แล้วแล้วหนูก็มากับเพื่อนพอดี ก็คุยกับป้าหลอดค่ะ แล้วได้เฟซค่ะ ได้ Facebook อะไรกันค่ะ ได้จากป้าหลอดค่ะ แต่เขาไม่รู้ค่ะ
ป้าหลอด ตกลงเป็นกามเทพด้วยเป็นแม่ค้าข้าวขายข้าวเหนียวมะม่วง
ก็จริงๆเราสนับสนุนเต็มที่แล้วค่ะเพราะว่าอย่างแรกคือ อุ๊ยน้องผู้ชายก็น่ารักอ่ะผู้หญิงก็น่ารักเนาะเราก็เลยมีความรู้สึกว่าชงอย่างเดียว <laughs> ไม่คิดอะไรค่ะชงอย่างเดียวเลย
สวัสดีครับ ใครไม่เชื่อกูเชื่อวันนี้กราฟอยู่ที่เชียงใหม่ครับ อยู่ที่กาดหลวง วันนี้จะพามากินข้าวเหนียวมะม่วง ขวัญใจเด็กมช เป็นข้าวเหนียวมะม่วงที่อร่อยมาก และมีโปรโมชั่น ดูดวงฟรีที่แม่นมาก ใครไม่เชื่อกูเชื่อตามมาเลย
หนูต้องเริ่มนับ
เห็นไหมบอกแล้วแม่นมาก
เขานิ่งเขาเฉย
ไม่แม่นน้องๆเนี่ย
อ่า
ไม่มาหรอก
เขานิ่งเขาเฉยเขาไม่ได้เฉยเพราะเรานะอุปนิสัยใจคอแล้วก็
ดูเรื่องความรักอยู่ ป้าหลอดสวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับที่วันนี้ให้รบกวนเวลาขายข้าวเหนียวมะม่วงที่ขายดีมาก
โอ้ยไม่เป็น ค่ะไม่เป็นไรค่ะยินดีมากเลยค่ะ
ถามตรงๆนะ ทำไมขายข้าวเหนียวมะม่วงไปด้วยดูดวงไปด้วยเป็นโปรโมชั่นหรือเปล่า
อืมจริงๆแล้วขายข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยมันเป็นงานอดิเรกนะ
เหรอ
ใครคนอื่นไม่รู้แต่ว่าดูดวงเนี่ยมันเป็นงาน
เป็นงานหลัก
เฮ้ยมันเป็นอะไรที่ชุ่มชื่นหัวใจอ่ะอืมมันเป็นอะไรที่มีความสุขมากเลยจริงๆเขารู้พอเราดูดวงปุ๊บเราไม่สนใจขายแล้วใช่แล้วน้องเขาก็จะแบบ
จริงเหรอป้า มาเลย เหรอ
เฮ้ยประหลอดปอกมะม่วง
ให้คนอื่นขายแทนปอกแทนแบบนี้ใช่ไหม
ใช่เขา เขารู้เลยค่ะเพราะว่าเราชอบอ่ะ
แสดงว่า งานหลักคือดูดวง
ใช่
โดยไม่คิดสตางค์เลย
ไม่คิดค่ะเพราะว่าน้อง
งานเสริมคือใครข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วง
ซึ่งได้สตางค์เยอะมาก
ก็ได้ค่ะได้ได้ได้พอเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเนาะพอเลี้ยงพ่อ
ซื้อกล่องเดียวดูให้ไหม
โหไม่ซื้อก็ดูเนาะ
จริงเหรอ
จริงๆเขาเหมือนกับแบบเอาเขาเหมือนอาจารย์เราอะที่เราไม่เอาตังค์เขาเขาเหมือนครูบาอาจารย์เนาะเอารูปลักษณ์หน้าตาเอ่อลายมือโหงวเฮ้งดวงหรือว่าลายเท้าอะไรเงี้ยมาให้เราดูเนี่ยถือว่าเขาเป็นหนังสือเล่มหนึ่งนะที่เราอ่านด้วยด้วยเหมือนคนอะไม่ต้องไปอ่านด้วยตัวหนังสือชอบ
ป้าหลอดดูดวงมากี่ปีแล้วอะครับ
โอ้ดูตั้งแต่เด็กๆแล้วเนาะแต่ใครไม่รู้ใครไม่รู้แต่ทีนี้ตอนหลังเนี่ยที่รู้ก็เห็นด้วยว่า
จริงเหรอ
เป็นไร
คือบอกปากต่อปาก
บักปากต่อปาก
แม่นไหมอะ
ก็ลอง
คิดว่าเรียงดูแม่นไหม
ก็ก็ลองดูเนาะมันมันอยู่ที่ความเชื่อส่วนบุคคลน่ะของแบบนี้เนาะแล้วก็อีกอย่างเราดูเรื่องความรักนะเรื่องอื่นเราไม่ชอบดูอะความรักมันเป็นอะไรที่ทำให้ชีวิตมันไปต่อได้อืมก็เลย
คือแสดงว่าป้าหลอดนี่เด่นการดูดวงเรื่องความรัก
ใช่
ส่วนมากจะมาดูเรื่องความรัก
เรื่องความรัก
เห็นบอกว่าร้านข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยเป็นสถานที่ปลูกต้นรักให้คนอีกเยอะแยะเลย
โอ้เยอะผู้หญิง
รวมรวมถึงคนนี้ด้วยใช่ไหม คนนี้ก็เคยเป็นลูกค้าดูดวงใช่ไหม
ใช่
นี่ดู
ใช่แต่แต่อันนี้เขาจะมารู้สึกว่า เรื่องอกอะ
ดูดวงกับป้าหลอดมากี่ปีแล้วอะครับ
ต้องบอกว่าเป็นช่วงช่วงระยะเวลาที่เราดูดีกว่าอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีเราก็มันก็เป็นณช่วงเวลาที่เราแบบ อยากจะไม่สบายใจหรือมีอยากที่ปรึกษาอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นให้เป็นที่ปรึกษา
กี่ปีละนับนับย้อนหลังไปครั้งแรกที่มาดูดวงกับป้าหลอด
โอ้สามปีแล้วเนาะป้าเนาะสามปีแล้วตั้งแต่อยู่ปีหนึ่งอะผมว่า
แล้วอยู่ปีหนึ่งแต่น้องอยู่ปี
มาเจอ
คือรู้จักป้าหลอดได้ไงเพื่อนหรือว่าใครบอกยังไงบ้างเราถึงมา
สาม
อ่าโดนโดนเพื่อนอ่าล่อซื้อมา
<laughs> ยังไง
ก็แบบว่าเฮ้ยมึง ที่ตลาดหลวงอะมีแม่ค้าที่เขาขายข้าวเหนียวมะม่วงอะแล้วเขาดูดวงให้ด้วยนะอ๋อไปลองไหมไปลองไหมเนี่ยก็ไปก็มาลองเนี่ยครับแต่ก็แต่ก็อย่างว่านะว่าการดูดวงมันก็คือ ระบบสถิติบวกกับบวกกับความน่าจะเป็นอ่ะก็คือมันมันก็
อ่า
อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็อะไรก็ยังแต่อย่างมากก็ใกล้เคียงมากกว่าไงครับ
ซักเรื่องชาวบ้านมาเยอะละเข้าประเด็นเลยป้าดูดวงให้กราฟหน่อย
ได้เลย
ได้นะ
อ่าแล้วก็คุณกราฟจะดูเรื่องอะไรล่ะป้าเนี่ยถนัดเรื่องความรักนะ
เอารัก
มีแฟนหรือยังมีแฟนหรือยัง
รักรวยแล้วก็ รายการจะดังไหม
ได้เลย
ได้เลยอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเราต้องเขียนก่อนเนาะวันอะไร
ป้าเขียนเลขอะไรเอาวันศุกร์จ้ะ
อ่าวันศุกร์เขียนเอ่อสิบสองราศี
จ้ะ
เดือนอะไร
เดือนตุลาจ้ะ
ตุลาวันที่
อันนี้เขาเรียกหลักอะไรอ่ะป้า
ก็สิบสองราศีค่ะเป็น
อืม
อ่า เลขสิบสองตัวเนาะ
อืม
เป็นวันเดือนปีเกิดเนี่ยค่ะ
ครับ
สิบสิบเอ็ดสิบสอง
มารวมแล้วใช่ไหมป้า
จ้า
ดวงกราฟ
ครับ
อ่ะว่ามาเลย
ก็จริงๆปีนี้เนาะ ก็ระวังมีเรื่องกับญาติพี่น้องนะ อืมแต่ถ้าเรื่องความรักเนี่ย มันเป็นความรักที่แอบรักแอบชอบ แอบคิดถึงแอบ
อืม
แอบห่วงหาอาทรแต่เรื่องเนื้อคู่เราเป็นคนเลือกเอง
อืม
เราจะเป็นคนที่ตัดสินใจด้วยตัวของเราเอง วาสนาทรัพย์มิตรญาติบุตรอริคู่เนื้อคู่เนี่ยมีคนเขาเรียกว่ามีเจ้าของมีตัวตนในสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเพื่อนมีมิตร มีวิญญาณคอยดูแลอยู่เนาะ
อืม
เราจะมีคู่นะมียากต้องเจอคนที่จริงใจจริงๆ
อ่า ครับ
ถ้าไม่งั้นเข้ามาไม่ได้เลย
ครับ
ค่ะเพราะว่าเรามีเพื่อนเป็นคู่มีคู่เป็น เพื่อน
อืม
แล้วก็มีวิญ
เขาคืออยู่อยู่แบบพึ่งพาอาศัยแบบเพื่อนจะดีที่สุดใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อ่าโอเค
แล้วก็เรามีเขาเรียกอะไรอะติด มีมีคู่ณอดีต มีคนคอยติดตามมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยติดตามถ้าคนคนนั้นไม่จริงใจเนี่ย
ครับ ก็จะกันออกให้เรา
ก็จะกันออกให้เราค่ะ
โอเคดีครับ
ส่วนเกียรติยศชื่อเสียงเราเป็นคนที่ทำอะไรแล้วมีความสุข เนาะแต่ว่าเราเป็นคนอารมณ์ร้อนเนี่ยค่ะต้องใจเย็นๆมากๆเพราะว่าด้วยด้วยมิตรเจ็ดมันตกมิตรเจ็ดเนาะคนปีขาลเนี่ยก็จะนับชวดฉลูขาลปุ๊บมันตกเจ็ดเลย
อ่า ครับ
แล้วก็คู่เจ็ดเลยคู่เนี่ยเราต้องเป็นใหญ่
ครับ
มันแปลกอย่างหนึ่งว่าถ้าเราเป็นใหญ่ปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นว่า ถ้าไปเจอใหญ่กับใหญ่อะ มันจะมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าใช่ค่ะ
มันจะงัดกัน
ส่วนเรื่องอริ เราจะเป็นคนสร้างอริด้วยตัวของเราเอง ด้วย
<laughs>
ด้วยเป็นตัวตนของเราเองค่ะ
เหรอ <laughs> ไม่เคยนะ
ไม่ ๆ ค่ะ เรามองตัวเองเป็นอริอะ อืม ตรงนี้มัน อืม ไม่น่าจะใช่ฉันน่ะ
คืออ๋อแบบทำอะไรก็ไม่ถูกไม่ถูกใจไม่พอใจตัวเองใช่ไหมอ๋อเออใช่ใช่
ตรงนี้อืม คือ ใช่คือหล่อมากขนาดนี้แล้วยังฉันน่ะอยากหล่อกว่านี้อะ
ใช่ใช่ใช่
อยากแบบ อืม อย่างเงี้ย
<laughs>
เป๊ะ
ค่ะ
เป๊ะมากแต่ไม่บอกนะแต่เป๊ะ
<chuckles> ค่ะ
กูบอกเลย
confirm โดยทีมงาน confirm โดยโปรดิวเซอร์
กูบอกเลย
โอเคป้าไป
เป๊ะมาก
ส่วนเรื่องเงินไม่
ต่อ
ครับ
ต้องกลัว ส่วนเรื่องเงินไม่ต้องกลัวค่ะ เราเป็น
อ่า
แปลกนะเรามีโชคลาภเป็นเงินน่ะ แต่ว่ามันออกมาเป็นกับพี่กับน้อง
อ่า
เหมือนกับเราทำอะไรก็แล้ว ถ้าเราไม่ใจเย็นกับพี่กับน้องไม่ได้เลยค่ะ
อ่า
เพราะว่าตัวเลขของเขาบอกว่าพี่น้องให้ลาภ
อ่า
แล้วก็เพื่อนมิตรให้ลาภ
อ่า
มันสิ่งดี ๆ อะจะเข้ามาในชีวิต เพราะคนใกล้ตัว
อืม
ขอให้ใจเย็น ๆ กับเขาหน่อยเนี่ยเราจะบอก
ครับ
เพราะว่าเราเคยตัดคนคนหนึ่งมาแล้ว ขาว ๆ ตัวใหญ่ ๆ คนนี้เขาก็ดีนะ แต่เราต้องตัด เพราะว่าอาจจะด้วย อาจจะด้วยความที่แบบ อืม เรื่องของความรักก็ อืม ไม่ค่อยได้ดั่งใจอะ ไม่ค่อยได้ดั่งใจ เรื่องรวยก็ไม่ต้อง อ้าว ก็รวยอยู่แล้วเนาะ
อืมสา
จริง ๆ แล้ว จริง ๆ ค่ะ
ธุ
รวยด้วยพื้ รวยด้วยพื้นฐานของเขาอยู่แล้ว
ยกมือท่วมหัวสาธุ
แล้วก็โชคลาภที่ได้มา แต่ทำไมต้อง ทำไม ถึงอยากได้มากกว่าที่เราเคยได้ เพราะเราอยากได้ด้วยมือของเรา ด้วยทำด้วยมือของเรา ก็ต้องทำสมาธิ นั่งปฏิบัติ
ใช่ใช่
ใช่
อันเดียแม่น
อือฮึ
ช่วงไหนนะที่กราฟนั่งสมาธิสวดมนต์บ่อยๆอ่ะจะมีโชคมาก
แต่เขา เขาจะให้เองด้วยการทำสมาธิให้เขา
ครับ
เพราะว่าจริง ๆ แล้วเราไม่รู้ว่าเจ้ากรรมนายเวรเราเนี่ย มันไม่ได้มีแค่คนหรอก อ่า จิตวิญญาณ หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขา วิญญาณที่นั่งรอเราอยู่อะ คอยดูเราอยู่ ถ้าเรามีโอกาสทำสมาธิให้เขา ก็เหมือนเขา ความใจร้อนของเขา เอ่อ วิญญาณที่ร้อนรน
ก็จะเย็นลง
ที่ ก็จะเย็นลง
ก็จะให้คุณเรา
ก็จะอบอุ่น ใช่ ถูกต้องค่ะ
ครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วเรื่องของ เอ่อ อะไรอะ เกียรติยศชื่อเสียง เกียรติยศชื่อเสียงจะมาด้วยความสุข ขอให้เราทำงานด้วยความสุข
โอ้มีความสุข
อาเพราะว่าถ้ามีความสุขนี่
เพจนี้มีความสุข
จริง ๆ ค่ะ มันเป็นเกียรติยศชื่อเสียงของเรา
ครับ
ส่วนเรื่องงานเนี่ย
เพจเพจนี้จะดังไหมครับป้า
วาสนาเกิด ก็แน่นอนน่ะค่ะ
โอ้สาธุป้า
ไม่ ดังมากค่ะ ดังมาก ๆ ค่ะ <chuckles>
สาธุยกมือท่วมหัว
เดี๋ยวป้าเกาะด้วยนะ ป้าเกาะน้องด้วย
<laughs>
<chuckles> ส่วนเรื่องวาสนาเนี่ยเป็นคน เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นคนที่ หวังเรื่องงานไว้เยอะเนาะ
ใช่
ก็อย่างที่เรานั่ง เราบอกแล้วว่า เราไม่ใช่ว่าให้เมตตากับคนอย่างเดียว เราต้องเมตตากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราเมตตาต่อเขา อืม นั่งสมาธิหรือว่าปฏิบัติให้เขาบ้างเนี่ย เขาก็จะเปิดโอกาสให้เราเยอะเลยค่ะ การเปิดโอกาสให้ การเปิดโอกาสให้เราเนี่ย เราต้องเปิดโอกาสให้เขาก่อน
ครับ
การให้ก็ต้องให้เขาก่อน
ครับ
ทำไมต้องให้เขาก่อน เพราะว่าจริง ๆ เขาขอเราไม่ได้เนาะ เขาไม่สามารถมาบอกว่า นี่วันนี้ฉันขออยากได้นั่น
อยากได้อันนั้นอยากได้อันนี้
มัน
อยากให้ฉันทำเธอทำบุญให้ฉันเขาบอกไม่ได้
จะ คือ ใช่ค่ะถ้าบอก ถ้าบอก
เพราะฉะนั้นทำให้เขาเลยใช่ไหม
ก็ ใช่ค่ะ ล
คือกราฟเข้าใจไหมป้ากำลังจะบอกว่าการทำบุญให้เขาการนั่งสมาธิให้เขาเนี่ยเป็นการเปิดโอกาสให้เขาได้รับบุญ แล้วในขณะเดียวกันก็เปิดโอกาสให้เราได้สิ่งดีๆจากเขาที่จะกลับคืนมาหาเราด้วย
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
โอเค
เพราะว่าการทำกุศลไม่ได้จำเป็นจะต้องทำกับแค่คน หรือว่าสิ่งมีชีวิตอย่างเดียวเนาะ
คน สิ่งที่เรามองไม่เห็นก็มี
ก็มีเยอะเลยค่ะมีเยอะเลยค่ะ
ครับ
อย่างคุณกราฟนี่มีเยอะนะคะ เพื่อนเก่าที่อยู่กับเรา แต่เขาตายไปแล้วนะ หรือยังไม่ได้เกิด เขาก็อยู่กับเราค่ะเพราะว่าเราอะเป็นคนแปลกอย่างหนึ่งนะ
หรอ
เราเป็นคนที่ดีก็ดีใจหาย เอ่อ ถ้าร้ายขึ้นมาเราก็จะสะบัด
<laughs> สะบัดบ๊อบ
ปรืดไปเลยอะค่ะ อืม
ถูกต้องนะครับ
<laughs>
ก็ให้ใจเย็น ๆ เนาะ
อ่ะ
ค่ะ
อ่ะป้าโดยรวมนะที่ป้าดูเมื่อกี้ให้ความแม่นอ่ะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้า เลยนะ ไม่เคยมีใครดูดวงกราฟได้แม่นขนาดนี้นะไม่ไม่เคยมีใครดูว่าเคยมีเพื่อนตัวสูงขาวแล้วไปสะบัดบ๊อบใส่เขา
จริงเหรอ?
<laughs> ไม่เคยมีใครที่จะมาดูดวงแล้วกราฟแล้วบอกว่าไม่พอใจในความรูปร่างหน้าตาตัวเอง แล้วก็เรื่องเพื่อนที่ตายไปแล้วมีเพื่อนสนิทที่ตายแล้วก่อนตายเขาก็สั่งเสียกราฟไว้จริงๆว่าเขาสั่งเสียพี่ไว้จริงๆนะบาสว่าถ้าเขาตายไปแล้วอ่ะให้ทำบุญให้นั่งสมาธิให้เขาแล้วเขาจะมาคอยช่วยอันนี้ขนลุกเลยอันนี้นะจากตัวเองนะผิดถูกไม่รู้นะแต่ไม่เชื่อหรอกว่าป้าดูแค่เลขสิบสองตัวป้าต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ป้าเชื่อป้าต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคอยมานิมิตให้ป้าป้าต้องมีป้าอย่าปฏิเสธป้าเชื่ออะไรป้ามีหรือเปล่า
ก็ไม่ได้ถึงขนาดว่านิมิตหรอกเนาะ แต่ว่าเราก็นอบน้อม อย่างนอบน้อมต่อวิญญาณเพราะว่าน้องแต่ละคนก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ
อืม อืม ไม่เอาเลยว่าองค์ไหนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กับป้าเนี่ย
เอ่อ พ่อช้างค่ะ
ว่าแล้วเชียว
พ่อช้าง มช.
ต้องมีเห็นไหม
เพราะว่า เพราะว่าเราเองเวลาเราพูดถึงท่านเนี่ย
พ่อช้าง
ใช่
เป็นช้างหรือเป็นเป็นเทวดาชื่อพ่อช้าง
ไม่ใช่ค่ะ เป็นช้างในมอเวลาเราเวลาเราพูด
เป็นช้างในมหาลัยเชียงใหม่เหรอครับ
ใช่ค่ะ เวลาเราพูดถึงเขาอะ น้ำตาจะไหล มันตื้นตัน มันแน่นไปหมด แล้วตอนแรกเราก็ไม่รู้ เราก็ไปถาม ไปถามคนที่เขารู้ เขาก็จะบอกว่า เออ เนี่ยมีช้างมาอยู่ด้วยนะ อย่างเงี้ย เราก็นอบน้อม เราก็นอบน้อมต่อท่าน เรามีความสุขที่ท่านมาอยู่ด้วย
ป้าครับ อยากถามว่าเมื่อไหร่พี่กัฟจะรวยอะป้า
อันนี้อยากรู้เหมือนกัน
มันจริง ๆ ความรวยเนี่ย อื มันไม่มีพื้นฐาน เอ๊ย มันไม่มี เอ่อ หลักของใจที่แบบจะเพียงพอเนาะ ก็หมายถึงว่าพี่กราฟอะ จริง ๆ แล้วเป็นคนที่มีฐานะนะ เขาเป็นคนที่มีโชคมีลาภเป็นเงินเป็นทอง แต่ว่าเขาอาจจะอยากได้มากกว่านี้เนาะ การ
ไม่พอใช่ไหม
จะไม่รู้จัก ไม่รู้จักพออะ <chuckles> อืม
<laughs> ไม่รู้จักพอ
แล้วทีนี้ความ การที่เราอยากได้อะไรเยอะ ๆ เนี่ย มันก็เป็นกิเลสอย่างหนึ่งนะ
อืม
อย่างเดียวก็คือต้องใช้สมาธิช่วยอ่า
อืม
พี่กราฟมีแล้วพี่กราฟมีแล้ว
ต้องรู้จักพอใช่ไหม
รวยแล้ว รวย
สาธุ
รวยใจกว้าง แต่ว่าก็อยากมีมากกว่านี้เนาะ
ต้องรู้จักพอใช่ไหม
อยาก ก็ต้องนั่งสมาธิช่วยอะค่ะ อย่างน้อยก็
<laughs>
คืออย่างน้อยก็คือสงบบ้าง
อ่า
ใจ ก็มีแล้วค่ะ
ดับดับกิเลสใช่ไหม
ก็นิดหนึ่งค่ะพี่กราฟนิดหนึ่งเพราะว่าโหงวเฮ้งดีมาก
<laughs> อ่าถามมา ถามมา
ครับ พี่กราฟก็จะเป็นที่พึ่งให้ลูกน้องได้ไหมครับป้า
อ่ะ
ได้เลยค่ะ ลูกน้องต้องปากหวาน ๆ นะคะ <chuckles> ต้องพี่กราฟ
<laughs>
วันนี้พี่กราฟจะกินอะไรคะ อย่างเงี้ย ต้องปากหวาน
เออแก่แล้วไง
ๆค่ะ
ต้องการคนเอาใจ
ถูกต้องค่ะ จริง ๆ แล้วเนี่ยเขาเป็นคนใจกว้างมาก การใจกว้างเนี่ยบางครั้งทำงานใหญ่ หรือว่าทำงานที่มันยุ่งยากเนาะ มันก็ต้องมีอารมณ์ อารมณ์ที่มีอะไรที่มันมีปัญหาอยู่บ้าง ถ้าได้ลูกน้องที่มีความเข้าใจเจ้านาย อย่างเงี้ย อ่า ผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นความสุข คนคนนี้ไม่ต้องการ จริง ๆ ถ้าถามเรื่องเงินไปอย่างงั้นแหละ แต่เขาต้องการความสุข เพราะตัวเลขออกมาเลย เกียรติยศชื่อเสียง เป็นคนมีความสุข เขาไม่ได้ชอบ ชอบ เขาไม่ได้ จิตเขาไม่ได้ชอบแต่เงินอย่างเดียวเขาชอบความสุขด้วย
เงินทอง ความสุข
บุคลิกแบบนี้ครับ ต้องระวังคนประเภทไหนบ้างครับศัตรูอะครับ
ต้องระวังศัตรูทางใจอะค่ะ จะมาแบบพี่กราฟอย่างงั้น เจ๊าะแจ๊ะไม่ได้เลย พี่กราฟเป็นคนใจอ่อน อา ดีไม่ดีพี่กราฟอะจะลำบากใจ
<laughs> ต้องระวังคนปากหวานใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต้องระวังคนตอแหลใช่ไหม <laughs>
อุ๊ย ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ
พอละอย่ามาฉีกหน้าฉันในเพจฉัน
<chuckles>
<laughs> ขอบคุณป้าหลอดนะครับป้าหลอดที่มาเช็คดวงให้ confirm ว่าแม่นครับคุณผู้ชมก็ได้รับคำทำนายที่เป็นกำลังใจให้เรานะครับมีกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตอีกนะครับแล้วก็ได้รับพลังดีๆของแม่ค้าข้าวเหนียวมะม่วงที่ดูดวงฟรีย้ำนะว่าดูดวงฟรีเป็นอาชีพหลักขายข้าวเหนียวมะม่วงซึ่งขายดีมากเป็นอาชีพเสริมนะครับอ้าวใครอยากซื้อข้าวเหนียวมะม่วงป้าหลอดที่อร่อยอร่อยอยากดูดวงฟรีแม่นๆมาเลยครับที่ตลาดวโรรสตอนกลางคืนสามแยกตรงข้ามกับเซเว่นอีเลฟเว่นตรงข้ามกับร้านทองป้าหลอดมากี่ทุ่มสองทุ่ม
สองทุ่ม
มาได้เลยดูดวงจนหนำใจซื้อข้าวเหนียวกล่องเดียวก็ได้
โอ้ โอ๊ย ไม่ซื้อก็ได้ค่ะ <chuckles> ไม่ซื้อก็ได้
นะครับโอเค โอเคครับโอเคครับกลับมาพบกับใครไม่เชื่อกูเชื่อนะครับทุกวันที่สิบ ยี่สิบ สามสิบของเดือนนะครับสำหรับวันนี้กราฟกับป้าหลอดลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ